เคยไหมครับ ที่รู้ว่าคนสำคัญของเราชอบโมเดลรถ และเราก็อยากซื้อให้เขา แต่ไม่รู้ว่าจะให้ในโอกาสไหนดี วันนี้ผมมีไอเดียดีๆ มาแนะนำกันครับ ที่สำคัญคือ ให้เขาตอนที่เขาต้องการ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตอนไหนเขาต้องการมันมากที่สุดล่ะ 1. ตอนที่เขาร้องขอกับเรา 2. ตอนที่เขาพูดถึงสิ่งนั้นบ่อยๆ 3. ตอนที่เขาดูศึกษาหรือหาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งนั้นบ่อยๆ พอรู้แล้วว่าตอนไหนที่เขาต้องการมันสุดๆ ให้เรามาดูช่วงเวลาโอกาสที่เราจะให้เขาได้ ในช่วงเวลาไหนก็ให้ลงเวลานั้นได้เลย เช่น วันเกิด วันครบรอบ วันสำเร็จการศึกษาสำคัญคือไม่ควรให้นานเกินไป จนผู้รับไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นแล้ว หรือถ้าต้องการให้สิ่งนั้นมีคุณค่ากับเขามากขึ้น อาจเพิ่มเงื่อนไขให้เขาว่าทำสิ่งที่เราร้องขอให้เสร็จซะก่อน ยังไงกันบ้าง